ธรรมดามีให้พร้อมๆเลยค่ะ
ค่ะและมาที่5กับบิสกา d-max cab4 4 ประตู hi-lander ไปตัว Z VGS ค่ะปี12เครื่อง2005รถคันนี้กับเกียร์ manual ราคา130,000 บาท
เปิดได้เลยค่ะ
หนึ่งคันกับราคา132,000ที่ลานประมูล134,000 1,182,000ที่ลานประมูล 134,000 เปลี่ยน136,000
เปลี่ยนค่ะ
1,182,000ที่ลานประมูล154,000 1,600ที่ลานแล้วค่ะหนึ่งที่ลานประมูล5,000
เปลี่ยนค่ะ
12,000รับไปแล้วค่ะ112,000 10รับเป็นออนไลน์ไป70 72 74 76 78ที่ลานแล้วค่ะ178ที่ลานประมูล80 82 10 1,000 1 8 เท่าไหร่คะ
200,000 บาทค่ะ 200,000
ขอบพระคุณค่ะ200,000 บาทที่ลานประมูลเปิดราคาแล้ว202,000 ที่ลานแล้วค่ะ210,000ที่ลานประมูลรับไปแล้วค่ะ6,000
เปลี่ยนค่ะ
8,000 10,000 12เสื้อลาย14รับไปแล้วค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
214,000 6,000ที่ลานประมูล3 8รับไปแล้วค่ะ218 202,000ที่ลานแล้วค่ะ
25
224,000เท่าไหร่คะ
25
ขอบพระคุณค่ะ25ที่ลานประมูลเสนอราคาขึ้นมาแล้ว25เดี๋ยวตั้งราคาสักครู่หนึ่งนะ25ที่ลานประมูลเสนอราคาขึ้นมาแล้วลูกค้าท่านอื่นสามารถแข่งขันราคาได้250,000 บาทด้านหน้าซื้อต่อก็ได้ซื้อต่อยกได้เลยค่ะ250,000 บาท250,000นับเด็
เปลี่ยน
252ที่ลานแล้วค่ะ
เปลี่ยน
252,000 10,000ที่ลานประมูลซื้อต่อกันเลยค่ะ254,000 254,000นับเด็
หนึ่ง
254,000นับจ้ะ
สอง
254,000 บาทลานประมูลด้านหน้าซื้อต่อยกนะ 6,000ที่ลานแล้วค่ะ
เปลี่ยน เปลี่ยน
258ที่ลานประมูล258,000นับเด็
หนึ่ง
258,000นับจ้ะ
สอง
258,000 บาทลานประมูลซื้อต่อยกเลยนะ258,000 บาทลานประมูลด้านหน้า
เปลี่ยน
60ที่ลานแล้วค่ะ 62ค่ะเอาละจ้าซื้อต่อก็ได้212,000นับเด
เปลี่ยน หนึ่ง
212,000นับจ้ะ
สอง
212,000 บาทลานประมูลซื้อต่อยกเลยนะ262,000 บาทลานประมูลด้านหน้า
เปลี่ยน
4,000ที่ลานแล้วค่ะซื้อต่อยกค่ะตอนนี้ราเปลี่ยนแล้วค่ะ6,000 ที่ลานแล้วค่ะ216,000
เปลี่ยน
216,000นับเด
หนึ่ง
216,000นับจ้ะ
สอง
266,000 บาทลานประมูลด้านหน้า266,000 บาทค่ะนับ3ค่ะ
266,000 บาทที่ลานประมูลใช้ป้ายหมายเลขค่ะชูป้ายได้เลยนะที่ลานได้ไปนะคะ